ชีวิตของนายกทักษิณ กำลังเดินไปในทางที่ฝ่ายต่อต้านต้องการแล้ว แต่ในทางตรงกันข้าม เส้นทางที่นายกทักษิณเดินมา และกำลังจะเดินต่อไป กลับได้สะสมชัยชนะเอาไว้มากมาย และมีเป้าหมายที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า คือต้องการเห็นคนไทยมีความสุข ประเทศชาติแข็งแกร่ง ท่ามกลางภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลกทรุดตัวรุนแรง รวมทั้งรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยให้คงอยู่ตลอดไป ต้องจากแผ่นดินเกิดหลังทุ่มเททำงานเพื่อคนไทยทั้งชาติ เวลา ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า นายกทักษิณ อาสาเข้ามาทำงานการเมือง โดยยึดมั่น และรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท และรับอาสาพี่น้องประชาชน เข้ามาทำงานเพื่อบ้านเมืองอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย สร้างประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและประชาชนอย่างมากมาย สมควรแล้วหรือ ที่จะถูกเอาชีวิต ถูกตั้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีจนต้องหนีภัยการเมืองไปจากแผ่นดินเกิด ทั้งๆที่ไม่ได้กระทำความผิด ถึงเวลาแล้วที่คนไทยผู้รักชาติ รักความเป็นธรรม จะลุกขึ้น เรียกร้องเพื่อทวงถามความถูกต้อง ร่วมกันนำความสงบสุข ให้กลับคืนสู่คนในชาติ และไม่ยอมให้ระบอบประชาธิปไตย สูญหายไปจากแผ่นดินไทย พร้อมหยิบยื่นความยุติธรรมที่แท้จริง ให้นายกทักษิณ คนดีของประชาชน
ผมจะเป็นกำลังใจให้ท่านครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ท่านสู้ต่อไปนะคะ
หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าแต่คิดถึงได้แต่คิดถึงสิ่งที่สองเราเคยมี เฝ้าแต่คิดถึงได้แต่คิดถึงนึกที่ไรก็ยิ้มทุกทีมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยากให้เธอได้อยู่ตรงนี้ คิดถึงเธอ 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 คิดถึงเธอ
ต่อจากนี้ผมคงจะขอรบกวนพี่น้องว่า ช่วยฟังสงบสงบ เพราะว่า เสียงโทรศัพท์ อาจจะชัดหรือไม่ชัดเดี๋ยวเรามาทดลองฟังกัน ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับท่านวีระครับ
อ่า
ครับ ขอบคุณมากครับท่านวีระครับสวัสดีครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยผู้พี่น้องผู้รักความยุติธรรม
ท่านนช
เขาบอกว่าคนที่โดนอย่างผมเนี่ยแค่รักษาลมหายใจตัวเองไว้ก็ลำบากเต็มทีแล้ว ถ้าไม่มีพี่น้องประชาชนให้กำลังใจอย่างนี้ก็คงอยู่ไม่ได้หรอกครับ
ครับ คือ ผมมีคำถามจะถามท่านอยู่หลายคำถาม แต่ผมไม่สามารถที่จะพูดตั้งคำถามกับท่าน
ครับ
เพราะว่าพี่น้องจำนวนแสนเนี่ยอยากฟังเสียงท่านพูดกับเขามากกว่า
ครับ
ท่านมีอะไรที่จะพูดกับพี่น้องประชาชนที่เขารักท่านเขาคิดถึงท่าน
ครับ
ท่านพูดยาวไปได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับท่านวีระครับสวัสดีครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยพี่น้องผู้รักความยุติธรรมที่เคารพรักทุกท่านครับ จำเสียงผมได้ไหมครับ ที่รู้รู้
ได้ยินไหมครับ
ที่รู้รู้ ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินเสียงตอบรับอย่างชัดเจนใช่ไหมครับ
ครับได้ยินครับขอบพระคุณครับ
เชิญว่าต่อเลยครับว่าต่อเลยครับ
ครับ ที่รู้รู้ผมคิดถึงท่านนะครับ ผมคิด ผมคิดถึงเวทีปราศัยครับ เพราะว่าเวลาปราศัยเนี่ย ได้เห็นปฏิกิริยากับอารมณ์ของพี่น้องประชาชนรวมทั้งสายตาด้วย มันทำให้มีความรู้สึกเหมือนเราเอาหัวใจพูดกันครับ ท่านคิดถึงผมบ้างไหมครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสำหรับกำลังใจครับ
คิดถึงใจจะขาด
<laughs> ท่านวีระครับ
ครับผม
ผมยังไปผมยังไปไม่ได้
ครับ
ทั้งทั้งที่คิดถึงไปไม่ได้เพราะเขาสั่งให้จำคุกผมสองปี
ครับ
พอผมไม่ไปอายุความสิบปีแสดงว่าเขาต้องการเอาผมไว้เมืองนอกสิบปี ผมเลยถามว่าพี่น้องจะเก็บผมไว้ต่างประเทศนานขนาดนั้นไหมครับ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าวุ่นวายกันหมดเพราะรู้ว่าผมจะโฟนอิน
ครับ
เขากลัวว่าผมจะพูดยุยงให้แตกแยกกัน โธ่ ผมไม่ใช่หัวหน้าม็อบนะครับ ถึงจะโดนยัดเยียดยัดถึงจะโดนยัดเยียดคุกให้ ก็ยังเป็นอดีตนายกนะครับ ก็คงต้องห่วงบ้านเมืองห่วงพี่น้องประชาชนและสำนึกต่อชาติบ้านเมืองอย่างเดิมละครับ
ครับ พี่น้องประชาชนที่นี่เนี่ยนะครับเขาก็เป็นคนรัก ความยุติธรรมรักกฎหมาย
ครับ
เขาก็ไม่ว่าอะไรหรอกครับถ้าหากว่าใครจะจัดการกับท่านโดยการใช้กระบวนการของกฎหมายตามปกติ
ถูกต้องครับ
ไม่มีปัญหาแต่ที่มันมีปัญหาเนี่ยเพราะคนที่นี่เขาลงมติแล้วครับว่ากระบวนการยุติธรรมที่ใช้ดำเนินการกับท่านนั้น
ถูกต้องครับ
ใช้ไม่ได้เลย
ไม่ใช่ฮะเขาใช้กระบวนการ ท่านวีระครับ
ครับผม
เขาใช้กระบวนการยุติความเป็นธรรมฮะ
อ่า
พี่น้องครับท่านคิดไหมว่าอดีตนายกคนหนึ่งเนี่ย ที่เคยเป็นที่ยอมรับชนะการเลือกตั้งถล่มทลายถึงสองครั้งล่าสุดได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจากห้าร้อย เป็นประวัติศาสตร์ แต่กลับโดนลอบฆ่า โดนปฏิวัติ แต่การปฏิวัติเนี่ยปกติเขาทำกันตอนที่รัฐบาลไม่ดีอันนี้รัฐบาลยังมีคะแนนนิยมสูงมาก มันฝืนความรู้สึกประชาชนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ มันถึงได้ มันถึงได้ยุ่งอย่างทุกวันนี้ไงครับเพราะดันเอาปฏิปฏิวัติตอนที่ประชาชนยังชื่นชมรัฐบาลอยู่